อุ้ย
รอล้างน้
โอ้โห เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย
ลืมลูกลืมเมีย
ลืมเมีย หน้ากาบอกเลยโอ้
ไม่ได้อะไรเลยโอ้
โอ้ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่พาทุกคนมาดูการซ้อมมวยของทีมงาน My Minute นะตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นเช้ามาแล้วก็ดูการซ้อมของทุกคนครับ เออเออ เออทุกคนไม่ค่อยแบบว่ามีแรงซ้อมมวยเลยนุ่นไอ้ไอ้นุ่นมาแล้วมาซ้อมแบบโคตรช้าเลยไอ้โล
ครับ
มึงไม่ซ้อมมวยกับเขา
กระจิตกระใจไม่ค่อยมีดิช่วงนี้แบบยังไม่มีเรื่องไม่มีแรงไงเราออกกำลังกายมาเหนื่อยๆอาทิตย์หนึ่งมาให้ออกอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มึง มึงขี้เกียจเปล่า
ไม่คือซ้อมไปก็ต่อยต่อยพวกนี้ชนะอยู่แล้วก็ไม่
ไม่ซ้อมเลย
น่ะ
อยากจะซ้อมเยอะ
เหมือนเหมือนไม่เหมือนยังไม่ยังไม่เหมือนนอนเพิ่งตื่นอ่ะ
เหนื่อย เออช่วงนี้เหนื่อยๆอ่ะกระจิตกระใจไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยเท่าไหร่ช่วงนี้
ผมเพิ่งไปมีแอปใหม่มาแอปคุยสาวพาทุกคนไปจีบสาวกันวันนี้
อ่า
อุ้ย
ผมมีแอปสนุกสนุกมาแนะนำคือแอป
อ่า
viibie เพื่อนใหม่ไลฟ์สนุกเพราะว่า
อ๋อ
ผมเข้าไปลองเล่นมาแล้ว
เคยเห็นไหมแบบที่เป็นรูปรูปกระต่ายอ่ะ
จำเลยนะ
สาวๆนี่คือแบบคุยเป็นกันเองสนุกมาก
สนุกได้
เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปลองจีบสาวในแอป viibie กันดีกว่า
ถ้าเขาหลงเสน่ห์ผมขึ้นมาจะทำยังไง
ได้ เอออย่างนี้ก็หาเงินเลี้ยงอีก
มึงต้องมีมุกจีบไหมเอาเงี้ยใครจีบสาวไม่ได้โดนต่อย
ครับ
อ่า
ได้ไม่มีใครติดอยู่แล้ว
อ่าด้วยอ่าด้วยนะโอเคนะไปเดี๋ยวไปจีบสาวกันดีกว่าไปแอป viibie เพื่อนใหม่ไลฟ์สนุกรับรองแอปนี้สาวๆ วี เจ มีแต่น่ารักและมีความสามารถร้องเล่นเต้นสั่งให้ทำอะไรก็ทำเพียงแค่เราสนับสนุนเขาโดยส่งสติกเกอร์แล้วสิ่งสำคัญครับเราสามารถคุยแชทกับ วี เจ ได้ครับแล้วผมบอกไปก่อนนะรับรองกระชุ่มกระชวยหัวใจแล้วก็ให้เลือดได้สูบฉีดแบบเต็ม max เลยครับรับประกันความฮอตแซ่บเผ็ดร้อนทะลุประหลอดแน่นอนครับ
ผมขอเลือกก่อนได้ไหม
ไอ้เพื่อนมัน
ใจร้อนเลยกูมาทางใจร้อนมาทางใจร้อน
ดูสาว มาดูสาวยังไม่พอ
อ่า
อ่า
ต้องแข่งกันจีบสาว
อ่า
โอ้นี่มันทางผม้เลยเนี่ย
โอ
มี
สวัสดีครับปื้ม
เอ้ ย
มึงต้องมาโชว์ในแอปนี้ว่าความเก่งของมึงแค่ไหนเออ
เฮ้ย
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเขาอยากอยากเลือกสาวคนแรก
ผมผมขอคนแรกเลย
อ่าได้เดี๋ยวให้เช่นเลือกเลยเอาคนไหน
ดูทรงไม่เก็บกดไอเนี่ยเมียไม่ให้ออกจากบ้าน
อ่าเช่นอยากเลือกคนไหนแต่มีเยอะมากเลยนะ
ระดับผมต้องแบบบึ้มบึ้มอะไรบึ้มบึ้มได้บ้างคนนี้ไหมนี่แตงโมแตงโม
โอ้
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 แตงโม
โอ้
แค่ชื่อก็บอกแล้ว
โอ้น่ารักเกิน
อยากเข้าไปเลย
โอ
โอ้ยเต่าเว้ยโอ้ย
้ ย
เอากันเลยสวัสดี
ชื่อโค้ชนายสวัสดีค่ะพี่โค้ช
สวัสดี
สวัสดีครับคุณออกไหม
นาย
สวัสดีโอ้มือสั่นถามเอ้ย
ว้าวโค้ชนายเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเราดูชำนาญนะเนี่ยเหมือนใช้แอปนี้ประจำ
พิมพ์คล่องพิมพ์คล่อง
ปกติพิมพ์คุยกับกูไม่ค่อยคล่องขนาดนี้นะ
อู้อู้
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โค้ชนาย
สวัสดีครับ
เขาชื่อแตงโมนะคะ วีเจสังกัดทีมเฟมมี่ค่ะอายุยี่สิบห้า
เออ เดี๋ยวไปหนึ่งให้เชษดู
เรียกว่า
อ่าพิมพ์ว่าอะไร
ดูเนี่ยทั้ง
เรียกชื่อเชษหน่อยครับ
เอานี่เอาผมก่อน
เอาเลยเอาเลยก็เชษอยากเชษอ่ะ
อย่าอย่าใช้คำว่าเรียกความไปเลย
เรียกพอเรียกพอ
ได้ได้ได้
อ๋อเรียกบอ
ทาง
เอ้ยไม่ได้
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแมวคางเรียกชื่อพอเรียกชื่อพอ
เอาเรียกพอเรียกพอเรียกพอ
เรียก
มึงถึงขั้นคางเลยเหรอ
ชื่อโลหน่อยครับ
ไม่ชื่อ
เฮ้
เออ
เทศดิ
อ่าเรียกชื่อโลหน่อยค่ะสวัสดีค่ะพี่โล
โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ย เสียงมันหวานดีมันต้องโดนมันต้องโดน
เฮ้ยให้ของขวัญเขาก่อนขวัญเขาแบบ
ให้เช็ดให้ดิอ่ะเช็ดให้ดิ
เอาไปเลยเอาเอาเช็ดให้เลยดิ
บอกไม่บอกก่อนส่งอันนี้ให้แล้วเต้นให้ดูได้ไหมเต้นให้ดูได้ไหมครับ
อุ้ยไม่ได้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 คุยกันกัน
โอ้โหโอ้ไอโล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 
เออเออ บอกเลยเจออย่างนี้นะตอบได้คำเดียวลืมลูกลืมเมีย
ลืมลูกลืมเมีย ลืมลูกลืมเมีย
ลืมลูกลืมเมีย
อันนี้ให้ไปเลยส่งรัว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 
เปเป
ไอ้เหี้ยสายเปย์เลย
ไปเลย
เปไปอย่าไปหยุด เปไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอางี้เราสามารถคุยเขาได้เลยนะ
ขอบคุณพี่สิบ
อ่ะลองนี้
เป็นยังไง
เราสามารถขอเขาได้เลย
ลองนี้ถามดิถามดิขอขอขอท้อ
ได้เหรอ
ขอขอขอตอนนี้ผมจะขอเขาเปิดกล้องนะ
ได้ไหม
นี่ไงโทรแล้ว
อ่ะ โทรได้โทรได้
โทรเลย
เข้าร่วม
นี่พี่โทรหาใคร
ยืนยัน ตอนนี้รอคิวเปิดกล้องอยู่
ก็
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้ว มาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่สิบหมื่น
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับผมนี่
สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีค่ะ
นี่นี่คนนี้เรียกคนนี้เรียก
เอ้ยหัวสีเหมือนกันด้วยอ่ะ
ขอแนะนำให้รู้จักเสือหย่อยครับ
เดี๋ยวใหญ่
อ่างี้วันนี้ผมมีเกมให้น้องแตงโมมาเล่นกับพวกผมสี่คน
โอเคค่ะ
โอเคนะอ่ะเขาตอบพวกผมเนี่ยจะเล่นมุกจีบสาวแล้วให้น้องแตงโมเรียกว่าใครเล่นมุกกากที่สุดอ่ะคนแรกเอาใคร
ได้เลย
ไอโล
เจ็ดไม่ไม่พี่เจ็ดก่อนโอ้ย
คนแรกมา
ไอ้ลูกไฟเอ็มก่อนลูกไฟ
โอ้ย
อ่ะแบงค์แบงค์ก่อน
เอ็มก่อน
อ่ะพี่แบงค์ก่อน
คนแรกแบงค์ก่อนเลยคนแรกแบงค์ก่อนเลยแป๊บนึง
เปลี่ยนจากคำว่าเธอรักที่อื่นๆเขาใช้กันเป็นแม่กับพ่อได้ป่ะ เฮ้ยเขาชอบเขาขำอยู่เห็นไหม
เขาขำเขาขำเขาขำ เขาขำเขาขำแก้เขินพี่หรือเปล่า
ไม่กับเมียกูก็เรียกแม่กับพ่อเหมือนกันเออ
อ่า
ฉันเจอโล
มันแม่แม่พ่อพ่ออะไรไปฟังเขาฟัง
อ่ะ อ่ะเชิญมาเชิญคนที่สอง
เนี่ยไอ้นี่หล่อแล้วด้วยไอ้โมหยอง
สวัสดีครับปกติชอบดูหนังไหมครับ
ชอบนะคะ
ปกติถ้าเข้าโรงหนังอะต้องปิดรับโทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเข้าไปในใจแตงโมปั๊บเนี่ยผมปิดรับทุกคนเลยผมปิดรับทุกคนเลยผมปิดรับทุกคนเลย
ก็
เอ๊ะ
เอ้ ยได้ไหมได้ไหมไม่ได้ไม่
นี่ผ่านไหมครับ
ไอ้
ผ่าน
นี่เขินเขิน
เขิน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 อยู่นะ
นี่อ่าพี่ได้พี่ได้บ้างพี่ได้บ้าง
ให้รู้ให้รู้กัน
เอาเรื่องเราขอถามพวกพี่บ้างได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับถามมาได้เลยครับ
อ่าถามได้ครับ
พวกพี่เหนื่อยบ้างไหมคะ
เหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยครับ
ซ้อมมวยเหนื่อยมากครับ
อ๋อนึกว่ามาวิ่งในใจหนูเหนื่อยซะอีก
ได้เวลาได้เวลา
จะวิ่งทั้งวันเลยครับ
กลัวโทรศัพท์ระเบิดจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันอัดแน่นไปด้วยความน่ารักของเธอว้าวอันนี้ได้ไหมครับโอ้ดูดิเขา
อ่ะเขินเขินเขิน
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู
เขินตัวบิดเลยเออแสดง่ว่าเขาชอบผมเขามีใจอะเนี่ย
ไอเขาเขามือปากเขาจะไออะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้เขามีใจ
อ่าพี่หนู
ต่อไปโค้ชนาย
โอเคต่อไปผมนะฟังมุกจีบสาวผมนะหน้ากากอะต้านไวรัสแต่น่ารักอะต้านไม่ไหว
พวกหนู
แมวแมว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขาอ่ะเนี่ย
เงียบกิ๊บเลยตอนนี้
เขาไม่ส่งของขวัญเลยส่งของขวัญไปกบเกลื่อน
ไอ้เขินกูเขิน อ่าได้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 
ส่งของขวัญไป
ได้อยู่นะ
เฮ้ยได้อยู่นะนะเขาบอก
ไม่ได้ไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู
เขาบอกกูได้อยู่นะไอ้โล่นี่ส่งไปส่งของขวัญไปรับทุกคน
วันนี้มาแรง
นี่นะผมว่าโอ้โหถึงว่า
ได้อยู่เว้ย
เอันนี้ถึงขั้นตอนที่น้องแตงโมจะเรียกแล้วว่าเลือกใครมุกที่กากที่สุด
อ่า
อ่า
อันนี้ผมให้น้องแตงโมเรียกนะครับว่ามุกใครกากนะกากที่สุดเลยในสี่คนนี้มี
ไม่ดี
ผมมีเชษ
มีเชษครับ
มีแบงค์มีโลมีโลอ่า
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์
เอาดวงมาเอาดวงมา
มาแม่แม่พ่อพ่ออะไรเขาไม่เก็ตกับมึงหรอก
แบงค์
เปลี่ยนจากคำว่าเธอรักที่อื่นๆเขาใช้กันเป็นแม่กับพ่อได้ป่ะ
แป๊บนึง เขามีพ่อแม่แล้ว
มีแม่นี่มัน
รุ่นไหนแล้ว
มึงไปว่าเขาแก่
อย่าแกล้ อย่าแกล้งพี่แบงค์
เอ้ ยอ่ะปอบปอบ
สบายใจแล้ว
เป็นห่วงเป็นใยอะนะ
อย่าแกล้งพี่แบงค์ค่ะ
ปอบปอบพี่แบงค์หน่อย
บอกพี่แบงค์หน่อยครับโดนเจ็บตัวมากเลยทำเยอะเลย
โอ้ยเต้าไม่เป็นไรนะ
ไอตัวทุเรียน
เอ้
โอ
ย
เอาส่งของขวัญไปส่งของขวัญไป
้
เอา
ส่ง
เปไป
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
แล้วส่งแล้วโคตรเยอะเลย
โอ
เออ้
โอเคครับน้องแตงโมขอบคุณมากเลยครับแบงค์โดนแล้วทีนี้ให้แบงค์เรียกสาวเลยว่าแบงค์อยากได้คนไหนเอ้ยอยากคุยคนไหนดูมีเยอะนะมีเยอะนะดู
ใช่ ผมชอบผู้หญิงแต่งตัวเก่ง
แต่งตัวเก่งอ่ะ
เฮ้ย
คนฟ้าเออ
คนนี้เอาอยู่อยู่อยู่ป่าไอ้สวนหลวงอยู่ใกล้เนี่ยสวนหลวง
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนมั่วโอเคมาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
แม่สาว
กูตำเบกนายอย่างเงี้ยตำเบกนาย
ปากชมพูเป็นเล็กๆปากชมพูเป็นกระจับ
พี่โค้ชนายสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
morning นะ
สว่างว่าบเลย
สวัสดีค่ะ หัวทองคลอง
ครับ
มีแต่ไฟนีออน
ใจหนูเลยเหรอ หัวทองมาเลยเหรอ พี่เป็นเวลห้าหัวทองมาเลยเหรอคะ
อุ้ยเขาตอบแล้วส่งของขวัญไปเลยอย่าไปช้าเออ
เปเลยเปไปก่อนเลย
เป เปเสร็จแล้ว
เป
เอ้
เหมือนเอาที่พี่ชอบทำเลยเป
เก่ง
ยเอ้ย
กระดุมหยด
เออ
ไอโลนะมึงนะ
ตกหลุมรักหนูเหรอ
มันรู้เยอะซะด้วย
กูดีใจดีใจ
อุ้ยดูดิ
โดนของหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยเขาดีใจแบงค์เขาดีใจ
เฮ้ย
รักแรกพบหรือเปล่าคะพี่โค้ชนาย
บอกเต้นให้ดูเดี๋ยวส่งหมีไปสิบตัว
เออบอกบอกบอกเต้นบอกเต้นให้ดูหน่อย
เต้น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 
เต้นเสร็จบอกขอบคุณยูโรนะครับ
มึงมึงฟังกูด้วย
ของแรงซะด้วย
มึงนี่นะ
เต้นให้ดูได้ไหมครับงั้นพี่เต้นกับหนูได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้ ได้
ตายซะแล้ว
ได้
งั้นพี่เต้นกับหนูได้ไหมอ่ะ
ได้คร
และให้เขาเลือกเลยใครเอวดี
ับ
ได้ครับ
สุด
ขึ้นคอได้ไหมคะ
อุ้ย
อ่า
ขึ้นอย่างอื่นก็ได้
งั้นหนูไปด้วยไปด้วย
ไอโลไอโลนี่แนวบ้ากามแล้วเนี่ย
ขึ้นคอได้ไหมคะ
ผมไม่ได้บ้ากาม
มาแล้ว
งั้นพี่กดโทรมาเลยค่ะ
เอ้ยกดโทรไปแล้ว
เอาล่ะ
อ่ารับสายมาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จินนะ สวัสดีค่ะ
โชว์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 หน้าด้วยโชว์หน้าด้วย
โชว์แล้ว
เออไอโลโชว์หน้าด้วย
โชว์แล้วสวัสดีครับ
เออครับ อ่า
สวัสดีค่ะ
อ้อย
อ่าวันนี้ผมจะจะชื่ออะไรครับผม
น้องมิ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 เกต
มิเกะ
เรียกมิเกตก็ได้ค่ะ
มิเกตอ่า
เอ อเกต
เดี๋ยวผมจะแข่งเต้นกับน้องน้องมิเกต
มิเก
ใช่
อ่า
ต
ก็บอกเขาไปเรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รักได้ไหมจ๊ะพิมพ์
เอ้
ไอโล
ย
เลยพูดเลย
มึงก็คุยกับเขาสิ
ได้ค่ะ เรียกที่รักได้เลยค่ะ
เอ้ยเขาบอกเรียกที่รักก็ได้
เออเรียกที่รักเลยเอ้ยลืมลูกลืมเมียแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้น้องมิเกตเต้นให้ผมดูหน่อยครับ
เอาเป็นจังหวะอะไรดีคะ
เอาสามชาแล้วกันง่ายๆ
อาอาสามชาครับ
กับเราอย่าเขาตกเขาจะแข่งกับ
อ่าได้ได้
เออมาแล้วมาแล้วพี่ได้ไปอย่าไปยอม
เรา เราไม่ยอมไม่ได้หรอก
พึ่งบังมัน
อ่าเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วโอ
เออ เอ้ย้
ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
พี่นายเต้นไป โอ้ยเต้น
โอ้โหดูโอ้โหตายกูตาย
อุ้ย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 
เออเออ
กูตาย
อุ้ย
ตาย
ตาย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 
โอ้ยตาย
ขอบคุณนะค
เดี๋ยวมันนี่
เออ
ะ
เออเออ
เอาพี่นายเต้นดิเขาบอกพี่นายเต้น
ยัง
เอาพี่นายเอาดิ
เออเขาบอกให้เต้นสวนแบนไป
ไอ้แบงค์ได้ก่อนเลยคนแรก
นี
เออเออ่เออเออเออ
อือ
เออ
โหดจริงๆเลยอย่างเงี้ย
ไม่เต้นเป็นเพื่อนหนูหน่อยเหรอคะ
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 เฮ้ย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 เอาพี่
เออเออ ไอ้โลต่อ
ตื้อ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 เฮ้ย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 เอาไปไป
โอ้ย
พอแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้เต้นได้เดียวกูด้วย
ไป ไป
ไม่พอพอแล้ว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 
เดี๋ยวเอลเคสเดี๋ยวเอลเคส
พอแล้วพอแล้ว
เต้นกับหนูหน่อยเหรอ
ได้ครับเอานี่น้องน้องเต้นสนุกมากเลยอย่าเปย์ของขวัญไปก่อน
ไป
ให้ของขวัญอ่าชูโอ้มันคือตัวอะไรวะเนี่ย
เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดใน
ส่งไป
เดี๋ยวพวกพี่
พอแล้วโอ้ โอ้
ไปยังอย่าไปยัง
คนนี้เขาฉุดไม่อยู่อ่ะ
น้องไม่เห็นเต้นแล้วถึงตาพวกพี่เต้นแล้วสี่คนจะเต้นนะแล้วให้น้องเรียกว่าใครเต้นกากที่สุด
อ่าขอจังหวะเลยครับ
ไปเต้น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 
ไอ้เต้นเดียว
ไอ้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 ตึงตึง
ไอ้เหี้ยเรามีแบบท่ากู แบบ
เอาบอก ให้น้องมิเกตเรียกเลยว่าใครกากที่สุด
พี่กากเท่ากันเลยอ่ะ
อ้าวไม่ได้เราเราต้องเลือกคนนึง
เรียกแค่คนเดียวเรียกแค่คนเดียว
เอากากที่สุดอ่ะมันกากทุกคนเอากากที่สุดอ่ะ
พี่ไม่ตั้งใจเต้นเลยอ่ะ
ตั้งใจแล้วงั้น
เอาคนที่ชอบที่สุด
หนูชอบพี่พี่แบงค์
อ่ะแบงค์โดนต่อย
เอาเต้น
จะโดนเลือกไง
ไปไปไปให้แบงค์ให้ของขวัญน้อง
อยากได้อะไร
หนูไม่มีบ้านอยู่อะค่ะอยากได้บ้านจากพี่แบงค์สักหลังได้ไหม
มาเอาพี่แบงค์ครับ
เดี๋ยวพี่ให้มาหาพี่
บ้านสีชมพูอะค่ะ
โอเคครับตอนนี้น้องเขาอยากได้บ้านนะอ่าได้แล้ว
เลย
บ้านไปนะ ไปแล้วส่งบ้านไปแล้ว
เราให้ประสาทนะครับ
เออ กูคิดคิดเลยกูดีใจมาก อ่าอ่า อ้อนอ้อนพี่แบงค์หน่อยอ้อนพี่แบงค์หน่อย
พี่แบงค์ค่ะ พี่แบงค์มีใครย้อมผมสีแดงให้เดือนต่อไปหรือยังคะ
รอบหน้ามายอมพี่หน่อย
งั้นให้หนูเป็นคนย้อมให้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้เลยอย่าไป
ได้เลยครับโอ้โหพร้อมเสมอ
ถ้าจะให้หนูเป็นคนย้อมผมให้หนูก็ต้องมีรถสักคันขับไปหาพี่
เอาไป
เอาไปหนึ่งคัน
พอไหมรถคันนี้สีแดงๆเนี่ย
เออเออโอเคประมาณนี้
สปอร์ตขนาดเนี้ย รับหนูไปดูแลได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้เลยครับตอนนี้ได้เลยครับ
งั้นก็ฝากกดติดตามหนูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่แบงค์ด้วยนะคะ
ได้เลยครับปึ้งนี่ตามแล้วครับผม
เอาใครไม่สนได้ก็
เออ
follow ไปก่อนแล้วค่อยไป unfollow ให้เมียดู
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปเดี๋ยวผมให้ไอโลไม่ค่อยมีจิตใจเพิ่งเลิกกับแฟนด้วยโสดด้วยก็เดี๋ยวให้โลเลือกเลยว่าอยากได้ผู้หญิงสไตล์ไหนเพราะมีผู้หญิงสไตล์แบบเยอะแยะหมดเลยนะมีแบบเยอะแยะหมดเลย
เรื่องนี้ไม่ค่อยถนัดนะผมผมไม่รู้จะเลือกใครเลยคนนี้ละกันขาวดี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 
โอ้โหเนี่ยสเปคไอโลนะอย่างเงี้ยโหบางๆ
โอ้
โอเคครับมาแล้ว
จริงด้วยสเปคจริงด้วย
โคตรน่ารัก
สวัสดีครับชื่ออะไรหรอครับละกัน
สวัสดีค่ะชื่อแบมค่ะพี่โค้ชนายเพิ่งโหลดมาเล่นเหรอคะ
ใช่ครับ
เล่นเล่น
ชื่อคล้องคล้องผมมากเลยผมมอมแมมนะครับ
หนูดูใน YouTube เหมือนพี่เป็นนักมวยหรือเปล่า
ครับ นี่ไม่เอาไม่เอาตอบครับธรรมดามันมันกากไปครับฟู
ใช่ไหม
นี่วัยรุ่น FiveM เขา
เออ
ใช่ไหม
เอ
จีบแบบนี
เออ้เดี๋ยวบอกไปก่อนนะแอปนี้มันสามารถโทรหากันได้โทรไลน์ได้เดี๋ยวจะให้โลจีบให้ดูว่า
อ เฮ้ย
อ่า
สไตล์วัยรุ่นรังสิตเขาจีบยังไง
เออไอ้เหี้ยคนเดียวเลยว่ะโดนๆเลยว่ะ
เออ ฉาเลยฉาเลยเมื่อคนนี้
ใช่ค่ะชื่อของผมมากเลยผมมอมแมม หนูขอถามพี่คนนายอย่างหนึ่งดิเนี่ยถ้าหนูจะไปสนามมวยพี่คือต้องไปทางโน้นทางนี้หรือว่าทางนั้นนะคะ
โอ้ ส่งของขวัญไปก่อนเลยน่าจะน่ารักจริงว่ะเอาอันนี้ไปก่อนส่งไปก่อนฟังเสียงฟังเสียง
ได้อันนี้ได้ อันนี้ได้เลย
เอ
อุ้ยเขาคิดเขาคิดดีเอาไป
อ บอกรักพี่โลหน่อยบอกรักพี่โลหน่อย
เอา step ผมเลยบอกรักปลอมๆหน่อยครับ
ใช่ไหมล่ะ
วะ
เดี๋ยวส่งของขวัญให้อ่าแป๊บนึงเอา
มึงก็จะให้อย่างเดียวเลย
อย่าให้อย่างเดียวเลยโลสายเปย์นะ
ว้า
เออ
โทรศัพท์ iPad เปย์หมดเลยแล้วเนี่ย
ใช่ให้เขาหมดเลยข้าว
เปเป
เออ
ค่าทงค่าเทอม
เครื่องซื้อเขากิน
โบะเอาส่งแล้วส่งแล้วรอรอรอ
ตอนนี้ฟังฟังเสียงฟังเสียง
บอกรักยูโรหน่อยค่ะแล้วส่งของขวัญให้ได้เลยค่ะชื่อยูโรใช่ไหมคะ
อุ้ย
ยูโรรักนะ โรรักนะ โรรักนะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
อันนี้แบบนี้ได้ไหมคะ
มันเจ็บไปที่กระดองใจ
ทำไมเขาบอกรักแรงจังวะ
โค้ชนายแบบนี้ได้ไหมคะ
บอกรักมาสิบแปดบวก
ไอ้เงี้ยเอาไปเลยชุดใหญ่ไอ้โลชุดใหญ่ไปกระพริบ
ได้ไหมคะ
คิวรอคิว
โนคิวโอ้
นี
โอ
เป็นไง่ไอ้โล
ขอบคุณค่ะแสดงว่าชอบใช่ไหม
อันนี้เราจะขอเขาโทรนะเราจะขอเปิดกล้องนะให้ให้โลจีบให้โลจีบ
คนนี้ผม โซโล่เอง
ฟัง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 
เออ
โทรได้ไหมคะโทรได้ค่ะ
มาแล้วโลโลโลมาโลมึงต้องสวัสดีสวัสดีครับผมโลนะ
ผมยูโรนะ
ได้เลยค่ะตื่นเต้นนะปกติหนูไม่ค่อยคุยกับผู้ชายนะคะเนี่ย
เอานะ มาแล้วสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะว้าย
ผมยูโรนะยูโรนะฮะ
ไอพี่ถอดเสื้อได้หรอ
ทีคุยเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงด้วยเปลี่ยนเสียงด้วย
เฮ้ย ไม่ได้เปลี่ยนเสียงเสียงปกติ
ยูโรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮ้ยน่ารักมากเลยเนี่ยปกติน้องแบมเที่ยวที่ไหนเหรอครับ
อ๋อหนูเที่ยวกรุงเทพค่ะเกษตรนวมินทร์ซุปเปอร์ฮิตค่ะ
เอาเว้ย
เอ้ย ที่กูเลย
ไป ผมจะมีเกมมาเล่นกับน้องแบมนะครับอยากให้น้องแบมเลือก
ค่ะ
สี่คนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยใครหน้าตาเหมือนโจรที่สุด
หนูเลือกเลยได้ไหมคะ
โอ้โห
ว่าแล้ว
อ่ะเอาทีละคนก่อนให้ present ทีละ
อ่า
อา
คนก่อน
อ่า
ทีละคน
พี่เลือกก่อนเลย
อ่ะพี่แบงค์
ต้องรอที
แบงค์ครับ
สวัสดีครับชื่อเชนนะครับ
อ่านี่แหละกูเนี่ยโจรเนี่ยสวัสดีครับผมผมโค้ชนายนะครับ
สวัสดี อันงั้นนี่หนูเลือกเลยได้ไหม
เลือกเลยเลือกเลย
โอเคกูรู้แล้วใครนะ
ตัดตัดสินใจเลยครับ
ไอ้ด้วยดูไอ้นี้ด้วยดูไอ้โลด้วย
อันนี้ผมยูโรครับ
งั้นหนูเลือกเป็นพี่โค้ชนายแล้วกันค่ะ
อ้าว ไม่ไม่โจรไม่ธรรมดานะโจรปล้นใจนะบอกก่อนนะ
โอ้ ยมุกสมัยพ่อคุณรามคำแหงบอกแล้วใช่ไหมว่า
ก่อนเลย
ใครต่อยอะคะ
ให้โกนหนวดโกนเขา
กูรู้จัก
เออ
โจรโจรชอบหมีเมียเดียว
เออ น้องแบม มีความสามารถพิเศษอะไรไหมครับ
อ๋อ เขาแต่ไม่เต้น เต้นค่ะหนูเต้นได้
อ่าเต้นอ่าเต้น
เต้นได้
ไม่เชื่อดิ
พี่จะดูไหมคะ
อ่าดูครับถ้าเกิดเต้นถูกใจพี่โลอย่าพี่โลจะมอบของขวัญให้เลยครับ
ให้ทั้งบ้านทั้งรถครับ
หมดตัว
ใช่ครับคือทำงานมาทั้งชีวิตให้เธอคนเดียวเลย
อ่
เออ
จริงๆ
า
ได้ค่ะ
หมดตัว
อืมอืมไอ้หน้าไอ้หน้าบ้ากา
ได้ค่ะได้
หน้ามันหน้าหน้ากาบอกเลยโอ้
ไม่อะไรเลยโอ
โอ้
้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
โอ้ยโล
นี่แหละตามทุกคน
นี่ step มาเลย step มาเลย step มาเลยไง โอ้ เต้นน่ารักเกิน
เต้นดีแชทเต้น
อ่า
เอาส่งของขวัญไปส่งของขวัญไป
เขาเต้นถูกใจมากโลจัดของขวัญ
เอาผมเอานี้ไป
ใหญ่ๆเขา
ผู้เลิศผู้เลิศนี่เลิศมาก
อุ้ยพี่ถ้าหนูเต้นแล้วอ่ะผู้เลิศไม่พอพี่ต้องส่งเรา
ต้องอะไรครับผม
ทันใหม่
บ้านต้องรถ
เหมือนเดิม
มึงต้องมีบ้านมีรถให้เขาแน่น่ะ
เอาเลยครับตังค์พี่หมดแล้ว
ไอโลไอโลไอโลตังค์หมดแล้ว
ตังค์หมดแล้วครับเปย์เยอะไปก่อนหน้านี้เอาเอาเป็นอย่างอื่นให้ละกัน
ไอโลมึง
จะเปย์โอ้อายสาวมากเลยจะเปย์สาวทั้งที
ไอโลเปย์สาวตังค์หมด
อ่ะรถสปอร์ตไปนี่เดี๋ยวส่งรถสปอร์ตไปรับเลย
ตัวแล้ว
ถ้าเกิดเรียกว่าพี่โลที่รักเดี๋ยวพี่เปย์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 หมดตัวเลย
พี่โลที่รักใช่ไหมคะพี่โลค่ะ พี่โลที่รัก
ครับ ครับผม บอกรักหน่อยได้ไหมครับบอกรักผมสักทีนึง ช่วงนี้ผมขาดความอบอุ่นต้องการความรักมากครับ
ไหมคะรักพี่ยูโรนะคะ
โอ้ เอาไปเลยทั้งหมดบัญชีพี่ เดี๋ยวเข้ามาเปย์ใหม่นะครับ
โอเคบ๊ายบายน้อง
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยโลส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยเออมึงก็
เอาส่งเอาเอา ไปแล้วครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้มีแรงไหม
เหิมเลย
คือว่า
เหิมเลย
มือว่าสามคนนี้คือแบบว่าสุดยอดมากเลยมือเขิมไหมมือเขิมไหมเดี๋ยวก็พรุ่งนี้มีแรงซ้อมมวยแล้วไม่หมดแรงแล้วมีกำลังใจแล้วก็
บ้านไปโหลดไหม
โหลดแน่นอน
ไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวกูโหลดเลยแหละ
คือแอปนี้ดีมากนะแอป viibie นะคือมีสาวๆมีน้องให้คุยเยอะมากมีหลายอย่างน้องมีความสามารถมีเต้นมีร้องเพลงมีอะไรได้เยอะแยะแต่ส่วนใหญ่มีเต้นแบบ
สุดยอดแล้วน้องเขาค่อนข้างอะไร friendly ง่ายไม่ได้ถือตัวเลย
โหลดมาแล้วครับกับ App vibie เพื่อนใหม่ไร้สนุก
อ่า
โหลดได้ทั้ง iOS และ Android Huawei App Gallery นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บสามารถสมัครได้ทาง Facebook Twitter Google Account หรือ Apple Account ได้เลยง่ายๆ โอ้โหไม่ต้องยุ่งยากกดเข้าไปทีเดียวอย่างพี่นายนี่ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นนี่สมัครได้นะจริงๆนี่นอนเล่นทั้งคืนเลย
สแกนหน้าทีเดียวได้เลย
ไม่พิมพ์เลยโทรหาเราเลยโทรคุยง่ายเลยคือแบบน้องเขาแบบว่ารับมากเลยก็เดี๋ยวก็ไปซ้อมมวยกันต่อก็ขอขอบคุณแอป viibie มากนะที่ทำให้พวกผมมีกำลังใจซ้อมมวยไปเดี๋ยวเราไปซ้อมมวยกันต่อครับ
เป็นแชมป์แน่